รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบ รู้รอบตัว รู้เรื่องราวให้รู้ทันข่าว บอกเก้าเล่าสิบ เรื่องบันเทิงเรื่องการเรื่องงานเรื่องชาวบ้านบอกเก้าเล่าสิบ บอก เล่าสิบ ใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบ
เปิดประเด็นบอกเล่าช่วงที่ 1 สนับสนุนโดย สายการบินแอร์เอเชีย เนเจอร์ HM
สวัสดีฮะกลับมาพบกับบอกเก้าเรา15 โมงกับอีก11 นาทีนะฮะกลับมาเจอกันครับท่านผู้ชมครับวันนี้เรามาเริ่มรายการกันก่อนดีกว่าเราขอไปกันที่จังหวัดเลยครับมีสิ่งอัศจรรย์แล้วก็คือฮามากๆเกิดขึ้นคือ มันเวลาเล่าเนี่ยมันอาจจะ จะมาเล่าทำไมแต่ฉันเราผู้ชมลองดูนะฮะเป็นกิ้งก่าเนี่ยไปเกาะบนหัวนาคหมายถึงนาคที่กำลังจะบวชนะครับนาคที่ว่านี่คือนาคที่กำลังจะบวชดูภาพสิฮะซึ่งเจ้ากิ้งก่าตัวนี้แม่ของนาคบอกว่าก่อนที่จะทำพิธีบวชของลูกชาย2คนเนี่ยกับหลานอีก2คนคือลูกชาย2คนกับหลานอีก2คนเจ้ากิ้งก่าตัวนี้ก็มาอยู่ตั้งแต่ช่วงทำพิธีบายศรีสู่ขวัญแล้วคือเขาเรียกว่าทำขวัญนาคนั่นแหละพอไล่กิ้งก่าออกไปก็กลับเข้ามาอีกไล่ออกไปก็กลับเข้ามาอีกแต่พอถึงช่วงที่แห่นาคออกจากบ้านนะฮะปรากฏว่าเจ้ากิ้งก่าตัวนี้กระโดดเกาะบนศีรษะของนาคครับแล้วคุณเชื่อไหมฮะว่าไม่ยอมไปไหนเลยยิ่งแกะกิ้งก่าออกเท่าไหร่ก็ยิ่งเกาะแน่นขึ้นแน่นขึ้นเท่านั้นในที่สุดทำยังไงฮะก็เลยปล่อยไปตามเลยตามเลยจนไปถึงวัดครับมีผู้เฒ่าผู้แก่เขาบอกอย่างนี้ครับว่าให้กิ้งก่าเนี่ยมารับส่วนบุญส่วนกุศลซะลองสิบอกให้กิ้งก่าเนี่ยมารับส่วนบุญส่วนกุศลจากการบวชของนาคนี้สิเชื่อไหมฮะบอกไปแค่นั้นแกะออกอย่างง่ายดายเลยครับซึ่งคุณแม่ของนาคที่บวชเนี่ยบอกว่า อาจจะเป็นวิญญาณของสามีของตนเนี่ยที่เสียชีวิตไปเมื่อปี 2551 มาขอส่วนบุญนะครับที่ลูกบวชอยู่อันนี้ก็ว่ากันไปครับท่านผู้ชมครับแน่นอนครับจนจบเรื่องของนาคที่เป็นคน เมื่อวันที่ 19 เมษายนเอาอย่างนี้ 19 เมษายนมีเหตุการณ์ที่อุดรธานีที่ตำบลโนนสะอาดนะฮะชาวบ้านชาวหัวฝายเนี่ย แล้วก็ทีมงานช่อง 9 ของเราเนี่ยนะครับได้กลับบ้านไปช่วงเทศกาลสงกรานต์ สิ่งแรกหวยงวดวันที่16เมษายน ถูกหวยกันทั้งหมู่บ้านเลยฮะ ถูกหวยกันทั้งหมู่บ้านเรื่องของเรื่องก็คือว่าเหมือนกับว่าทั้งหมู่บ้านเนี่ยได้เห็นพญานาคปกติจะเห็นพญานาคแบบว่าไม่รู้ท่านผู้ชมคิดว่านี่ใช่พญานาคหรือเปล่าฮะ ท่านผู้ชมดูเอาเองแล้วกันนะฮะเป็นคลิปตั้งแต่ตัวเองทำรายการมารู้สึกว่าอันนี้เห็นชัดที่สุด อันนี้เป็นคลิปจากฝีมือชาวบ้านจริงๆที่ถ่ายกันแล้วถามว่าเห็นกันเยอะขนาดไหนบอกคุณมดดำฮะเป็นพันๆคนเป็นพันๆคนที่เห็นคลิปนี้ แล้วก็ไม่ได้เห็นคลิปนี้ที่ได้อยู่ในเหตุการณ์นี้ครับ ท่านผู้ชมครับแน่นอนครับว่าคลิปวิดีโอพญานาคเห็นชัดมากคลิปนี้จากชาวบ้านหัวฝายตำบลโนนสะอาดอุดรธานีนะฮะจากทีมงานช่อง9ของเราเนี่ยนะครับได้กลับบ้านไปในช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่ผ่านมาเขาเชื่อกันว่าเป็นปู่พญานาคศรีสุโธที่ได้มาแสดงอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์นะครับซึ่งเหตุการณ์ก็ไปสอดคล้องของทั้งหมู่บ้านเอาง่ายๆซะอย่างนั้นถูกหวยกันทั้งหมู่บ้านเลยฮะแม่น่าจะมาก่อนหวยออก <laughs> จริงๆน่าจะมาก่อนหวยออกท่านผู้ชมฮะท่านผู้ชมดูคลิปนี้ดีๆนะฮะคลิปนี้น่าจะเป็นคลิปที่ชัดที่สุดของพญานาคตรงนี้คงจะเป็นบริเวณหัว ปรากฏว่าเด็กบอกว่าเด็ก5 ขวบบอกพี่มดดำหนูเห็นพญานาคจะเป็นยังไงเดี๋ยวช่วงหน้าครับวันนี้จากโนนสะอาดนะครับที่บ้านหัวฝายนะฮะเดี๋ยวชาวบ้านที่บ้านหัวฝายจากโนนสะอาดมาในรายการของเราทั้งหมดเลยครับเดี๋ยวกลับมากับบอก9 เรา 10ฮะ ท่านผู้ชมครับภาพที่เห็นไปเมื่อครู่นี้เป็นคลิปที่ชาวบ้านนะฮะตำบลโนนสะอาดนะฮะจังหวัดอุดรธานีเนี่ยเป็นคนถ่ายได้ซึ่งชาวบ้านเขามีความเชื่อว่าเป็นพญานาคมาตามคำทำนายของพระที่วัด ศรีบุญเหลืองเมื่อปี 2553 ครับว่าจะมาแสดงอิทธิฤทธิ์อีกครั้งหนึ่งจากภาพที่เราเห็นหลังจากงานถวายพระอุโบสถแล้วเนี่ย ประชาชนไม่ใช่แค่ร้อยนะฮะนับพันครับได้บอกได้เห็นเศียรพญานาคหรือหงอนพญานาคในบ่อน้ำภายในบริเวณวัดเพราะอะไรทำไมชาวบ้านถึงได้ปักใจเชื่อว่าเป็นพญานาคเหตุการณ์ที่บอกว่าสอดคล้องว่าจริงๆมีอะไรบ้าง วันนี้ต้องขอขอบพระคุณมากๆเลยนะฮะชาวบ้านจากตำบลโนนสะอาดนะฮะจังหวัดอุดรธานีวันนี้มาอยู่ในสตูดิโอเราเยอะแยะสวัสดีด้านล่างก่อนนะครับและแน่นอนครับบนสตูดิโอครับวันนี้ขอต้อนรับคุณพวงพยอมภูหัดสวนนะครับย่าของน้องฝ้ายเด็กหญิงภาวิตราภูแม่น้ำนะฮะน้องฝ้ายนะครับแล้วก็คุณบุญถมวิชัยวงศ์นะฮะผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอย้อนไปวันที่19เมษายน
ค่ะ
เมื่อกี้ภาพคลิปนั้นคือวันที่19เมษายน
ค่ะวันที่19 เมษายนค่ะ
ชาวบ้านอย่าเรียกเป็นพันนะฮะ
เป็นพันๆค่ะ
เป็นพันๆ
ค่ะ
ทำไมพญานาคต้องขึ้นมาวันนั้นฮะ
เมื่อปีพ.ศ.
2553 นี้ บ้านเราเคยคิดว่า จะสร้างศาลาแต่มันเก่าแก่แล้วก็เลยคิดกันทีนี้พอมาวันหนึ่งพระอุปชาที่พระที่วัด
อืม
ท่านก็เลยนิมิตว่ามีงูใหญ่มาอยู่ด้วย
อืม
เสร็จแล้วชาวบ้านก็เลยคิดว่าจะต้องเป็นพญานาคแน่นอน
อืม
อยู่มาสักระยะหนึ่งก็มีชาวบ้านฝันว่าพญานาคจะมาขึ้นที่บ้านเราแล้วพอมาวันที่ 23 เดือนกันยายน พ.ศ. 2553 ก็มีหลุมฝนตกก็มีหลุมหลุดลงมาอย่างนี้
ลึกเท่าไหร่ฮะ
ประมาณ2 เมตรได้มั้งค่ะ
โอ้โห
ใช่
ลงไปก็มิดตัวหัวคน
ค่ะเสร็จแล้วก็เลยพากันคิดว่าตรงนี้ก็คือท่านจะมาอยู่เสร็จแล้วชาวบ้านก็เลยว่าเราจะต้องบูชาท่านต่อมาทีนี้ก็มีคนไปขอปรากฏว่าค่ะช่วงนั้นก็เลยถูก
ไปขอหวย
ก็เลยได้รวมคนที่มาดูก็เลยปรากฏว่าโชคดีก็เลยรวมทุนกันได้เลยสร้างศาลาเสร็จ
หมายถึงว่าคนไปขอโชคขอลาภกันแหละ
ขอโชคขอลาภบ้างแล้วก็
ท่านผู้ชมฮะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนะฮะไม่ใช่เดี๋ยวแห่ไปขอหวยกันใหญ่เลยคืนนี้ หมายถึงว่าคนไปขอโชคขอลาภตรงบ่อตรงนั้นน่ะอยู่ดีๆบ่อเมื่อก่อนไม่เคยเกิดขึ้นร้อยวันพันปีไม่เคยเกิดขึ้น
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
ฝนตกมาบ่อเกิดขึ้น2 เมตร
ค่ะ
แล้วคนไปเห็นเหมือนงูตัวใหญ่ๆ
ใช่ค่ะ
ก็เลยไปขอโชคขอลาภกัน
ใช่ค่ะ
ปรากฏถูกกันเยอะไหมฮะ
ถูก ก็ สรุปว่าจนสร้างศาลาเสร็จอ้าว
โบสถ์หรือศาลา
ศาลาแต่ก่อนๆนี้ศาลาทีนี้
เป็นศาลา
ค่ะเป็นศาลาทีนี้ต่อมามีอุโบสถแต่ว่าเป็นหลังเก่าทรุดโทรมมาก
ครับ
จะบวชนี้ทั้งทีนี่ก็ต้อง เวลาฝนตกก็ต้องหลบฝนไปอยู่ก็เลยชาวบ้านก็เลยปรึกษากันว่าเราจะขออนุญาตทำสร้างอุโบสถใหม่เนี่ย จะทำยังไง
อืม
ทีนี้ชาวบ้านก็เลยตกลงกันว่าเราจะต้องหาทุนสักก้อนหนึ่ง
อืม
เสร็จแล้ว ก็เลยพากันไปหาทุนกับลูกหลานหรือชาวบ้านระดมกันนี่แหละ
อืม
ที่ขายอ้อยมั่งที่มาทำงานกรุงเทพมั่งนะ
อืมอืมอืม
ก็เลยได้ทุนไปก้อนหนึ่งแล้วก็ไประดมแล้วก็จัดการวางศิลาฤกษ์ ที่จะสร้างอุโบสถหลังเก่าเรารื้อออกเราจะสร้างหลังใหม่ขึ้น ทีนี้ช่วงที่บวชนี้ก็ไปบวชที่วัดบ้านอื่น
อืมให้ชาวบ้านถ้าสมมติจะบวชให้ไปบวชวัดอื่นก่อน
ค่ะค่ะ
ฮะ
ต่อจากนั้นก็เลยมาวางศิลาฤกษ์วันที่ 12 เมษายนที่ผ่านมา
12 เมษายนวางศิลาฤกษ์ที่จะสร้างโบสถ์
ค่ะวางศิลาฤกษ์ก่อนที่จะวางศิลาฤกษ์นั้นก็มีพระอยู่ที่วัดอื่นก็ทำนายเหมือนกันบอกว่าเนี่ยถ้าวางศิลาฤกษ์เสร็จก็จะมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้น
เอาละครับท่านผู้ชมฮะจะมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นอะไรจะเกิดขึ้น ท่านผู้ชมฮะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ไม่เชื่อแต่ก็เกิดขึ้นแล้วอะไรจะเกิดขึ้นเดี๋ยวกลับมาในช่วงหน้ากับบอก9เล่า10ฮะ
ใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบ
ช่วงหยิบมาฝากสนับสนุนโดย Dove Hair Therapy
ท่านผู้ชมครับไปดูกันต่อสิครับว่าเหตุการณ์ที่พญานาคจะแสดงอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์คืออะไรและมีเหตุการณ์อะไรฮะที่เกี่ยวเนื่องในวันที่ 14 เมษายนและอะไรที่ทำให้ชาวบ้านถูกหวยกันทั้งหมู่บ้านขอเน้นนะฮะทั้งหมู่บ้านและก็ทุกบ้านอะไรเกิดขึ้นไปดูกันฮะ 14 เมษายนมีเหตุการณ์ที่เกี่ยวเนื่องกันคืนนี้น้องหนูคนนี้เด็ก5 ขวบหนูบอกหนูเห็นพญานาคเหรอลูกจริงหรือเปล่าลูก
จ้าตลก
ตอบลูก
งูเหลือมหรือเปล่าคะ หนูเห็นพญานาคยังไงลูก
ตัวใหญ่ๆ
ตัวใหญ่ๆตัวใหญ่ๆแค่ไหนสีอะไรลูก
ตัวใหญ่
สีเขียว
สีเขียว แล้วลูกไม่กลัวเหรอคะ
ไม่กลัวคำว่าหือภาษาอีสานเขาจะบอกว่าไม่
ใหญ่ไปถึงไหน
ใหญ่ขนาดไหน
ในกันนะ
เห็นยาวๆลูก
ขนาดนี้
แล้วพญานาคขึ้นมาทำอะไรขึ้นมาจากตรงไหนลูก
ซึ่งจริงๆแล้วขออนุญาตนะคะ
ฮะ
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยวันที่14เนี่ย มีรอยพญานาคเกิดขึ้นที่บ้าน ของคุณอรไทย
อืม
บุตรสาระทีนี้น้องฝ้ายคนเนี้ยก็เลยเดินไปกับย่าเขา
อืม
ก็เลยย่าเขาก็จับมือแล้วเขาพูดว่าอะไรก็คือย่าน่ะจับมือหลานวางใดก็
คือญาตินี่ป่ะฮะ
เห็นตาเหลี่ยมๆอยู่ใต้ตะแคร่เพิ่นว่า
นี่ คืออะไรนะฮะเห็นตาเหลี่ยมๆ
เห็นตา ใหญ่ๆเนี่ยน้องฝ้ายเขา
คุณเห็นเอง
หลาน
บอกย่าเขา
น้องฝ้ายเห็นตอนแรกเป็นยังไงลูกอันนี้คุณย่า
จ้า
คุณย่าสาวจริงจังฮะ
ไปกับคุณย่า
คุณย่าสาวจังเลยนึกว่าคุณแม่อ๋อนี่คุณย่า
กับคุณย่า
จ้า
ตอนแรกเขามาบอกคุณย่าว่าไง
แล้วจับแขน
เห็นตาอยู่ใต้ตะแคร่ตาใหญ่ๆตาสองหน่วยเหลี่ยมๆเพิ่นว่าน่ะ
เขาว่าไงนะ
เขาว่าตาโตๆอยู่ใต้แคร่
ใต้แค่คืออะไรฮะ
ใต้แคร่ที่เขาทำนั่งเขาทำไม้ไผ่ทำเป็นแคร่นั่ง
อ๋อแค่นั่งแค่นั่ง
แคร่ค่ะ
แค่นั่ง
แคร่นั่ง
อ๋อเห็นว่าอยู่ใต้แค่
น้อง ค่ะน้องฝ้ายเขาบอกว่าเขาเห็นเขาจับแขนย่าเขาไป
จ้า จูงไปที่บ้านนั่นปู่บุญก็ว่าตัวดีเพิ่นอยู่บ้านหลังนั้นก็พาจูงย่าไป ย่าก็พาไป ถามแล้วว่าย่าเพิ่นไปไสปู่ย่าเพิ่นไปไสลูกเพิ่นไปเข้าห้องน้ำว่าซั่นว่าน้องฝ้ายว่าน่ะ
เขาว่าไงนะฮะเมื่อกี้
ว่าพญานาคไปเข้าห้องน้ำไปเล่นน้ำ
พญานาคไปเข้าเขาจะบอกว่าพญานาคไปเล่นน้ำ
ค่ะพญานาคไปเล่นน้ำเขาบอกย่าเขา
จ้า
อ๋อ
ไปเล่นน้ำแล้วก็เลยว่าเพิ่นออกไปไสอีกลูกหลาเพิ่นไปไส
แล้วเขาก็บอก
เพิ่นออกไปวัดแล้วว่าซั่น
พญานาคไปวัดแล้ว
จ้า
เนี่ยบอกย่าเขา
คือตอนแรกอยู่ในบ้าน
ค่ะ
จ้า
เสร็จแล้วปุ๊บถามว่าพญานาคไปไหน
ไปวัดมัน
ไปว่ายน้ำ
ไปวัดเลย
ไปวัดเลย
ค่ะลูกออกไปวัดแล้ว
แล้วพญานาค เขาขึ้นมาทำอะไรลูก
เขาขึ้นมาอย่างลูก
ขึ้นมาให้คนมึง
คุณมาให้คนเบิ่ง
ไม่คนเบิงก็คือขึ้นมาให้คนเห็น
อ๋อคือมาให้คนเห็น ตอนแรกเชื่อไหมฮะ
ก็ไม่เห็นย่าไม่เห็นแต่หลานเห็นจ้ะ
ย่าไปดูไม่เห็น น้องฝ้ายลูกใช่งูเหลือมหรือเปล่าลูกลูกเห็นงูไหมคะ งู
เคย
หรือเปล่าลูก
หนูเคยเห็นงูแต่ว่างูมันเป็นยังไง
งูตัวนี้หน่อย
งูมันตัวน้อย
แล้วที่หนูเห็นเป็นตัวยังไง
ๆแล้วที่ลูกเห็นเป็นยังไงคะ
ที่หนูเห็นอยู่ใต้แค่เป็นตัวยังไงลูก ที่หนูบอกพญานาคเป็นตัวยังไง
ตัวเป็นสีเขียว
ตัวสีเขียวๆใหญ่ๆยาว
ตัวสีเขียวๆใหญ่ๆยาวๆแล้วหนูไม่กลัว ทำไมอะลูก
เป็นรูปปั้น
ๆเหมือนรูปปั้น เหมือนรูปปั้น
อ๋อเหมือนรูปปั้น
เหมือนรูปปั้น
เหมือนอย่างนี้หรือเปล่าคะลูกนี่ รายการพี่มดดำมีนี่เป็นอย่างนี้ป่ะลูก
แม่น
แม่
แม่นแปลว่าอะไรอ๋อก็ใช่
แมน ใช่ ค่ะใช่
อย่างนี้เลยเหรอลูกเหรอ
จ้าตลก
จ้า
แล้วตาเป็นสีเหลี่ยมๆแล้วเขามองหนูไหม
จ้า มอง
แล้วหนูไม่กลัวด้วย แล้วเขาบอกหวยหนูไหมลูกเขาบอกหวยไหม
เขาบอกเลขบอ
เขาบอกว่าลูก
เขาบอกเลขป่ะ
ทีนี้ย่าจับแขนแล้วก็ไปยังไงทีนี้
เขาบอกเลขน้องว่าน้อง
เขาบอก
ไปบอกว่าตัวดีอยู่บ้านหลังนั้นล่ะ
ว่า
บ่บอก
เพิ่นว่า
เขาว่าไงนะ
เขาบอกว่าตอนแรกก็ไม่บอกเขาจับแขนย่าเขาก็เลยบอกว่าตัวดีอยู่บ้านหลังนั้นบ้านเลขที่168
ปรากฏว่าหวยออก
ค่ะ
อ๋อหลังงวดที่16ที่ผ่านมาเนี่ย
ค่ะ
จ้า
ถูกกันบ่
ถูกหมดทั้งหมู่บ้าน
นั่นไง
นี่เลยคือที่มาทีนี้จะเล่าให้ฟัง
เอ๊ะทำไมไม่มาก่อนหน้านี้นะฮะรายการก็ไม่ได้หยุด ทำไมเพิ่งมาวันนี้
ทีนี้ หลังจากที่หวยออกชาวบ้านหมู่ถูกส่วนมากแล้วก็เลยระดมกันว่าเรามาทำบุญ แล้วก็แห่ต้นเงินเอาต้นผ้าป่าเนี่ยพร้อมก็มีนาคจะบวช เราก็เลยรวมกันแล้วก็จะไปทอดถวายที่วัด
มีนาคจะบวชด้วย
ค่ะแห่อยู่บนรถนะแห่นาคฟ้อนทีนี้ฟ้อนล้อมหมู่บ้านไปเรียบร้อยแล้วพอไปถึงวัด
ครับ เอาอย่างนี้พอไปถึงวัดอะไรเกิดขึ้นเดี๋ยวเบรกกันสักครู่นะฮะเดี๋ยวก่อนใจเย็นๆก่อนแม่ลูกชายมานี่ดีใจใหญ่
ที่ ค่ะ อะไรเกิดขึ้น <laughs>
อ่ะเบรกก่อนฮะเดี๋ยวกลับมากับบอก9เล่า10ครับ
ใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบ
ช่วงหยิบมาฝากสนับสนุนโดย ยาสีฟันซอลส์
เอาละครับท่านผู้ชมฮะหลังจากงวดวันที่16ท่านผู้ชมใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังทั้งหมู่บ้านถูกหวยกันหมดตัวเล็กถูกกับเขาไหมลูก พ่อแม่ถูกไหม บอเอาอย่างนี้ปรากฏว่าหลังจากที่ชาวบ้านทั้งหมู่บ้านเนี่ยถูกหวยหมดแล้ว นะหรือถูกได้เงินหมดแล้ว ก็เลยจะทำบุญในการสร้างโบสถ์กัน
ค่ะ
ก็ต้องมีการแห่ผ้าป่ากันถูกต้องไหมฮะ
ค่ะถูกต้องค่ะ
แล้วก็มีการบวช
ค่ะ
วันนั้นตรงกับวันที่19เมษายน
ค่ะ
อะไรเกิดขึ้นฮะ
ทีนี้พอแห่ไปถึงวัด ก็เลยมองไปเราก็จิตใต้สำนึกของเราก็รู้ว่ามีปู่อยู่แล้วใช่ไหมคะทีนี้ปู่พญานาคเนี่ยเราก็มีความเชื่ออยู่แล้วพอไปถึงทีนี้คนก็บอกว่าปู่พญานาคขึ้นแล้ว ทุกคน
คนตอนนั้นชาวบ้านอยู่ที่นั่นเยอะไหมฮะ
อยู่เยอะค่ะ
ประมาณ
มันสัก500-600นี่ช่วงนั้น
500-600 คน
ค่ะ 500-600 คน เพราะว่าหมดทั้งหมู่บ้านเลยแห่นาคด้วยมีนาคบวชด้วย
ช่วงนั้นเป็นช่วงที่กลับไปกันด้วยซ้ำไปช่วงสงกรานต์เขายังกลับไปกันอยู่ถูกต้องไหมฮะ
ค่ะถูกต้องค่ะช่วงสงกรานต์พอดี
ไปช่วงสงกรานต์ตอนนั้นลูกหลานยังไม่กลับมากรุงเทพกัน
ยังเลย
ลูกหลานกลับไปหาพ่อหาแม่กัน
ค่ะ
ทุกคนอยู่ที่บท500-600 คน
ค่ะ
เห็นสิ่งที่เห็นคือ
เห็นพญานาคเกิดขึ้นโผล่ขึ้นที่สระเนี่ยตรงนี้นะคะโผล่ขึ้นที่สระเสร็จแล้ว พวกเราที่แห่ต้นเงินอยู่นั่นน่ะพระป่าอยู่นั้นก็เลยวิ่งกรูไปดู
ไม่แห่ต่อแล้วดูก่อน
ค่ะขอหยุดไว้ก่อน
ขอหยุดไว้ก่อน
ที่นี่ ขอเหลือเฉพาะนาคที่จะบวชอยู่บนรถ
ฮะ
ให้เฝ้าต้นเงินผ้าป่าไว้ด้วยแล้ววิ่งไปเลย
เอาอย่างนี้ท่านผู้ชมคิดดูนะฮะ กำลังแห่กันอยู่กำลังจะไปถวายวัด
ค่ะ
คนตะโกน บูพญานาคขึ้นแล้วขึ้นแล้วเอาทิ้งไว้ก่อนเลยต้นเงินต้นทองนาคที่กำลังจะบอกอย่าเพิ่งไปไหนเฝ้าไว้ก่อนเงิน
ค่ะ ค่ะ
ขอไปไหว้พญานาคก่อน
ค่ะ
อ๋อ
ทีนี้ทุกคนก็วิ่งไป ล้อมรอบของบริเวณศาลนะคะ
ฮะ
ก็เลยเห็นขึ้นอย่างนี้ทุกคนก็ดีใจโห่ร้องกันใหญ่เลย
ใช่ปลาหรือเปล่า
ทีนี้ก็เลย มีความคิดว่าถ้าจะปลานี่ถ้าคนโห่ร้องทำไมอยู่ได้เพราะปกติศาลนี้เราไม่มีปลาใหญ่เราปล่อยแค่ปลานิลพอเราแห่มาถึงทุกคนก็ได้เสร็จทีเอ้าเรากลับไปเอาต้นเงินมาใหม่ต้นผ้าป่ามาใหม่เราไม่แห่บริเวณล้อมรอบ
สรุปจะ
บ่อน้ำดูสิทีนี้
เปลี่ยนแผนเลยตอนแรกจะแห่ไปไหน
ค่ะเลยก็กลับไปเอาต้นเงินค่ะเราจะแห่ล้อมศาลา
อ๋อตอนแรกจะไปแห่ศาลาเอาไม่เอาแล้วศาลงศาลา
เราเอากลับมาบ่อน้ำเลย
เอากลับมาอ๋อ
ทีนี้พอแห่รอบ
เปลี่ยนโปรแกรม
ค่ะ
เปลี่ยนโปรแกรม
ทีนี้ พอคนแต่ละคนที่มีต้นผ้าป่าที่จะวิ่งไปเอาของตัวเอง <laughs> แล้วก็มาแห่ในขณะแห่กันนั้นก็ฟ้อนไปด้วยดนตรีแห่ก็มีด้วย
เสียงดัง
เสียงดังด้วยต่างคนก็โห่ร้องมากด้วย
คนไม่ใช่
เวลาแห่ไปทางทิศเหนือท่านก็มองไปด้วย
คือพญานาคมองไปด้วยเวลาแห่
แล้วชาว ค่ะเวลาแห่หมุนหมุนหมุนท่านแล้วก็เลยบอกว่าปูให้ลูกหลานเห็นเถอะสะบัดหางให้ลูกหลานเห็นเถอะเล่นน้ำให้ลูกหลานเห็นเถอะแต่ปรากฏว่าลงเลยจริงๆเลย นี่ก็คือสิ่งที่เราเห็น
คือลงเลยยังไงฮะ
ในสิ่งที่ ลงผุดลงน้ำเลย
คือเล่นน้ำไม่เห็นเลยจริงๆ
ค่ะเล่นน้ำให้เห็นเลยจริงๆเลย
เหตุการณ์นี้ก็ถือว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะครับขอบคุณฮะ <coughs> อุตส่าห์เดินทางมาขอให้คนไปร่วมบุญเยอะๆสัญญากับุพญานาคบอกหวยเมื่อไหร่ต้องโทรบอกลุงมดดำเนาะอาเนาะอาเนาะ
ค่ะสาธ
จ้าจ้าลูก
อานะลูกเนาะอามดดำ
จ้าจ้า จ้า
นะเรียกพี่มดดำดีกว่า
พี่มดดำ
พี่มดดำ นะต้องโทรบอกพี่มดดำนะลูกนะ
ยิ้ม ค่ะ
จ้าจ้าลูก
ถ้าพญานาคขึ้นเมื่อไหร่ต้องโทรบอกพี่นะ
ค่ะ
โอเคขอบคุณครับที่อุตส่าห์มาจากอุดรครับขอบคุณด้านล่างด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านครับขอบคุณมากๆฮะ
จ้า
ค่ะ
เอาละครับท่านผู้ชมครับพรุ่งนี้พบกับบอก9เล่า10 5 โมงเย็นครับวันนี้เราไปก่อนฮะสวัสดีครับ
ใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบใครบอกคุณ